คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่ในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับพี่ประภาสกันต่อเลยดีกว่านะคะฟังแล้วรันบอกเลยนะว่ารันเพลินมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะจากคนที่ทำธุรกิจซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ติดลบด้วยในความรู้สึกแต่พอกลับมาเริ่มทำกลับรู้สึกชอบ
ครับ
รันถามแบบนี้พี่ประภาสพอเริ่มทำเป็นจริงเป็นจัง มันมีไหมปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต
ครับ
<chuckles>
ถ้าเป็น ผมยังไม่ได้เริ่มจริงจังอะครับ
ค่ะ
บอกตรงถ้าทำเครือข่ายเพราะเรานึกถึงว่าเรามีงานประจำอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ทีนี้ มันเหมือนกับเรา มาศึกษามันเครือข่ายเพราะเป็นอาชีพที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ทุกวันก็คือทำแล้วก็
ค่อยๆศึกษาไปเรื่อย
ครับค่อยๆศึกษาดูผู้สำเร็จเขาบ้างดูเพื่อนเราบ้าง
ๆค่ะ
คนที่ทำมาด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
จากที่พบจากการศึกษาแล้วเอามาลองใช้จริงๆเนี่ยมันมีไหมคะปัญหาอะไรที่มันทำให้ พี่ประภาสรู้สึกว่าอ๋อ จากที่เราอ่านกับสิ่งที่เราเจอมันคล้ายคลึงกันเหมือนกัน
ส่วนมากมันเป็นที่เรามากกว่าครับเพราะว่าธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจ
ค่ะ
ทำกับคนนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องเข้าใจผู้คน
ค่ะ
เฉยๆเรา จะมีปัญหาก็คือเราเป็นคนดื้อมากกว่า คือธุรกิจนี้สังเกต
อืม
upline แนะนำอะไรเราก็จะยังไม่เชื่อ
อืม
เราจะเชื่อความคิดของเราก่อน
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเราเชื่อผม ก็ไม่มีอะไรยากนะครับตอนนี้คือถ้าเชื่อได้ก็ ไม่มีปัญหาอะไร
ก็คือตัวพี่ประภาสเองก็ยังทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เอาเวลาส่วนหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นเวลาที่พี่ประภาสทำงานอยู่แล้วนี่แหละก็คือนำหย่งเหิงเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์แล้วก็นำไปไว้ที
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่ร้าน่
ร้านเลย
ครับ
ค่ะต้องถามแบบนี้เรื่องการชวนคนมีปัญหาไหม หลายคนมีปัญหามากเลยนะหนูถามหลายคนมากเขาบอกว่าเรื่องการชวนคนนี่มันยากจังเลยพี่ประภาสมีปัญหาเรื่องชวนคนไหมคะ
ผมไม่ค่อยมีนะครับ เรื่องชวนผมน้อยมากที่ปัญหานะครับเพราะถ้าคน
ค่ะ
ไม่ คือผมจะเช็คฟอร์มเขาก่อนถ้าเขาไม่ใช่ผมก็ไม่ชวนถ้าเขา ยังไม่ไว้ใจเรา
เช็ค เช็คแบบไหนอะ
มันจะเป็น
ในความเห็นของพี่ประภาส
คือเขาต้องเชื่อเราก่อนเขาค่อนข้างเราพูดอะไรเขาโอเคแล้วเหมือนกับเราเช็กเขาก่อนว่าเออ เขาขาดรายได้จริงไหมเขาเป็นคนอยากได้จริงไหมหรือเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงไหมเราถึงจะเข้าถึงจะชวน
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นคนแล้วจะชวนหมดไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ ก็คือเหมือนมีการวิเคราะห์ก่อนใช่ไหมคะว่าอะบุคคลนี้เนี่ยเขาสนใจจริงไหมหรือว่าเขาอยากจะทำจริงไหม
ใช่ครับ ครับ
มันมีไหมคะที่เขาตัดสินใจมาเริ่มทำแต่พอมาทำปุ๊บ เริ่มรู้สึกว่าแบบไม่อยากทำเสียอย่างงั้นหรือว่าไม่อยากจะปิดยอด ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราได้ชวนคนอื่นเข้ามา
มีครับแต่มีเพราะว่าเขาไม่เข้าใจ
ค่ะ
เกิดจากเขาไม่เข้าใจส่วนหนึ่ง ที่ผมมองว่าเรานี่แหละทำให้เขาไม่เข้าใจ
ค่ะ
คือถ่ายทอด ไม่ได้ทำให้เขาเข้าใจไม่ได้ซึ่งถ้าใครเข้าใจนะครับจะทำทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับจอยใครเข้าใจจะทำทุกคนเพราะไม่ได้เสียอะไรมีแต่ได้กับได้สินค้าก็ดีแผนการตลาดก็ดีนะครับจ่ายเป็นวัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีรักษายอดไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ต้องแข่งกับใครคุณแข่งกับตัวเองคุณอยากได้มากได้น้อยแค่นั้นเอง
ค่ะ คืออยากได้มากก็ทำให้มันเยอะหน่อย
ครับ ครับ
ถ้าเราแบบมองว่าอ้าวปริมาณนี้เราโอเคแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อืมจริงๆรันแบบนี้เนี่ยรันถามมุมมองความคิดของพี่ประภาสนิดหนึ่งพอทำธุรกิจเครือข่ายเนาะกับ Joy and Coin
ครับ ครับ
กับธุรกิจส่วนตัวแตกต่างกันไหมคะ
โอ้โฮตอนนี้ แตกต่างครับ
ค่ะ
ถ้ามองประโยชน์ยาวจอยคอยหรือเครือข่าย ดีกว่าครับหลังจากเรามาเพราะถ้าธุรกิจส่วนตัวนะครับมันจะมีอายุ
อืม ค่ะ
คืออายุของเรานี่แหละ แล้วก็อายุของงานด้วยเพราะสินค้าบางตัวมันจะมีอายุของมันมันไม่ใช่มันจะเฟื่องตลอด
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมทำทีวีตอนนี้ราคามันตกแล้ว นะครับทีวีราคาถูกมากลูกค้าแทบไม่ซ่อม
ค่ะ อืม
นะครับก็จะซื้อใหม่
ค่ะหมายถึงว่าซ่อมทีวีด้วยใช่ไหมคะอืมก็จริงเนาะเดี๋ยวนี้ก็เหมือนทีวีราคามันค่อนข้างที่จะถูกลง
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
พอเสียปุ๊บก็ไม่แล้วอยากได้ใหม่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่เครือข่ายไม่ใช่จอยคอยไม่ใช่
ค่ะ
คุณเคยอาบน้ำคุณก็ยังคงอาบน้ำอยู่
อืม
นะครับเคยแปรงฟันก็ยังแปรงฟันอยู่
ใช่ ค่ะ
คุณแค่เข้าใจแค่เปลี่ยนที่ซื้อแค่นั้นเอง
อืม
แล้ววันนี้ไม่ได้ซื้อเปล่าคุณมาร่วมมาเป็นหุ้นส่วนมาเป็นเจ้าของจอยมาร์ทด้วยกัน
ค่ะ
มันเป็นโอกาสมากกว่า
ค่ะ
แล้ว ตรงที่มันเป็นมรดกตกทอดเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่เป็นความสวยงามผมว่าถ้าสมมุติวันนี้ผมให้ลูกทำต่อถ้าลูกไม่สนใจธุรกิจผมจบแล้ว
ค่ะ
แต่จอยคอยไม่ใช่วันนี้ถ้าผมขึ้นตำแหน่ง
ค่ะ
มีรายได้เงินเดือนเท่าไหร่เงินเดือนเท่านั้นก็เป็นของลูกแล้ว
ค่ะ
เนี่ยตรงที่ผมความสวยงามมันอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะถ้าอย่างงี้เนี่ยหนูถามนิดหนึ่งว่าครอบครัวเห็นด้วยไหมคะในช่วงแรกๆเลยแบบเฮ้ยคุณพ่อเฮ้ยคุณสามีทำไมอยู่ๆถึงตัดสินใจมาทำเครือข่ายเขาเห็นด้วยไหม
พูดตรงๆนะครับ
เอาตรงๆเลยค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นด้วยครับ
อืมค่ะ มันด้วยความรู้สึกยังไงทำไมถึงครอบครัวถึงรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไร
เขาไม่เข้าใจ
ค่ะ
เราชวนเขาก็ไม่เข้า
ค่ะ
แต่เรารู้ว่าเราทำอะไรเราทำเพื่อใคร
ค่ะ
แต่เงินจากจอยคอยเขาใช้นะครับ นะครับ <chuckles>
<laughs> เออเดี๋ยวเข้าใจ
ครับ
คืออาจจะเป็นด้วยความที่มีภาพที่เขาคิดอยู่ในใจ
ใช่ครับ
ในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายแต่พอคุณพ่อเข้ามาทำรันก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าช่วงแรกๆอาจจะไม่เห็นด้วยมากแต่ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้หนักขนาดในสมัยก่อนแต่อาจจะแค่ให้ตัวเองเข้ามาลงทำอาจจะไม่ทำแต่ก็มองเห็นว่าคุณพ่อได้เงินจากธุรกิจนี้จริง
ใช่ครับ ก็คือจะไม่เขาก็คือไม่ว่าแล้ว
ๆค่ะ
พอเคยว่าก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
เราก็ยังคงทำอยู่
ค่ะ นับจากวันแรกที่ทำมาจนถึงวันนี้นี่ใช้เวลาประมาณกี่ปีแล้วคะ
5เข้าปีที่6แล้วครับ
ในช่วงแรกๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมคือถามอย่างงี้พี่ประภาสได้มีโอกาสได้เริ่มทำค่อนข้างที่จะเริ่มจริงจังขึ้นนี่ประมาณกี่ปี
5-6 ปี น่าจะ2ครับ
ค่ะ หนูถามนิดหนึ่งมันจำเป็นไหมที่เราจะต้องเข้ามาใน บริษัทเพื่อเข้ามานั่งฟังเพื่อเข้ามาเรียนรู้แผนเพื่อเข้ามาพูดคุยกับ upline คุยกับ downline ต่าง
ผมว่าจำเป็นนะครับเพราะวันนี้มันไม่มีใครสอนเราเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย
ๆค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเราจะรู้จักผู้ที่เขาทำจริงแล้วเขามาถ่ายทอดให้เรา
ค่ะ ค่ะ
และอย่างสินค้าเนี่ยใครจะไป present ให้เราฟังถึงบ้านถ้าเราไม่เข้ามาฟัง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้มันเป็นสินค้าเรา
ค่ะ
แผนการตลาดมันก็เป็นของเรามันเป็นธุรกิจของเราเราสมควรที่จะมาเรียนรู้
ค่ะ
ครับพอรู้แล้วเราก็ไป ทำงานเราได้ไปถ่ายทอดให้ทีมงานเราฟังได้
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างพี่ประภาสเนี่ยเป็นตัวอย่างหลายๆท่านเลยหลายท่านส่วนใหญ่ก็ทำธุรกิจของตัวเองอยู่เป็นเจ้าของธุรกิจบ้างแล้วก็มักจะคิดว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปทำเพราะว่าคนมองว่าทำธุรกิจเครือข่ายมันต้องเต็มที่มันต้องแบบคล้ายๆแบบ <tsk> มันต้องลุยกับมันที่สุดจนถึงการทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะต้องพับโครงการไปรันอยากให้พี่ประภาสแนะนำนิดนึงว่าพี่ประภาสเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่แบบว่าอย่างน้อยก็มีธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง แต่ก็สามารถแบ่งเวลามาทำธุรกิจเครือข่ายกับจอยคอยได้
ครับ ผมจะทำอย่างนี้ครับผมคือเวลาผมไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ทำ Joy and Coin
ค่ะ
ช่วงเวลาเราไม่ได้ทำอะไร นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีลูกค้ามา ช่วงที่เราทำงานเราก็ทำไป
ค่ะ
ช่วงเสร็จจากงานลูกค้ามาแล้วก็คุยเรื่องนี้ไป
ค่ะ
เพราะว่าอย่างผมเนี่ยถ้าเป็นเคสของผมเองคือผมยังไม่มีความรู้เรื่องนี้ฉะนั้นผมก็จะเรียนรู้ไปแล้วก็ทำงานไป
ก็คือค่อยก็ฟังก็เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็ลองผิดลองถูกไปด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ จริงๆนะรันว่านะพี่ประภาสเป็นหนึ่งคนนะหลายๆคนที่รันถามนะส่วนใหญ่คำถามก็คือปัญหามักจะเกิดมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการชวนคนบ้างเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าพาคนเข้ามาปิดยอดบ้าง สำหรับตัวพี่ประภาสเองมันยากไหมหนูว่าอาจชวนคนอาจจะไม่ค่อยยากแต่เรื่องของการพาคนเข้ามาในเครือข่ายแล้วก็ต้องให้เขาตัดสินใจในการที่จะปิดโก ปิดยอดหรือว่าให้เขาตัดสินใจในเรื่องของการมาทำให้มันเป็นแบบธุรกิจที่มันเป็นมี upline มี downline ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าไม่ยากนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ เรามองเราถ่ายทอดให้เขาเข้าใจหรือเปล่าถึงความคุ้มที่จะได้มา
ค่ะ
ใช่ไหมครับวันนี้ไอ้ที่ปิดโกหรือปิดยอดเนี่ยวันนี้คุณซื้อสินค้าคุณก็ได้สินค้าคุณได้ธุรกิจไปทำนะครับบางครั้ง
อืม
ผมพามาวันนั้น30กว่าโกวันเดียว
ฮะจริงเหรอคะ
ครับแต่ลูกค้าเขามีศักยภาพเขาก็ไม่ใช่ปัญหา
พี่ทำยังไงคะ <chuckles> อยากรู้มากเลย <chuckles>
ก็ลูกค้าปรากฏว่าผมเอาเขาไปทานยาก่อนครั้งแรกยังไม่สมัคร นะครับพอตอนหลังก็ เขาก็ชอบในตัวยาว่ายามันดี
ค่ะ
เขามาบอกตอนหลังอีกว่า แต่สามีเขาซึ่งเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ในลำไส้นะครับหลังจากได้ทานยงเหิงหมอก็บอกว่าดีขึ้น
อืม อืม
ก็เลยชวนเขามาดูบริษัทดูโครงการ
ค่ะ ค่ะ
เล่าความคุ้มให้เขาฟังว่าธุรกิจของเราจะไปลักษณะไหนเขาก็มองว่าโอ้ถ้าเงินจำนวนนั้นอยู่ธนาคารไม่ก่อดอกก่อผลอะไรเลย
ค่ะ อืม
เขามาลงโกปุ๊บทำธุรกิจก็ได้สินค้าไปหมุนเวียน
ค่ะ
แล้วปิดโกวันนั้น ได้เงินเยอะกว่าฝากธนาคารเป็นปี
ก็คือเขามองเห็นในเรื่องของธุรกิจบวกกับสุขภาพด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายนิดเดียวถ้าเกิดเรามองออกถูกไหม
ใช่ครับคือเราอย่าไปผลักเขา
บางท่านนี่ เพราะบางที
อย่าไปบังคับเขา
โอเคเลยคุณผู้ชมบางทีแล้วเนี่ยเราค่อนข้างที่จะไปบังคับเขามากเกินไปมาเร็วมาปิดยอดมาปิดยอด
ใช่ ใช่มันจะไปชวนมารวยแล้วไม่อธิบายให้เขาฟังว่าจะรวยยังไง
อืม อืม โอ้
มากกว่าครับ
หนูว่าสำคัญมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะมันมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วค่ะเราอยากให้พี่ประภาสฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านซึ่งตอนนี้นะคะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะอาจจะรู้สึกกำลังท้อใจอาจจะรู้สึกกำลังแบบ มันจะทำได้ไหมจะเจออุปสรรคไหมอย่างน้อยอยากให้พี่ประภาสเป็นอีกหนึ่งกำลังใจฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าถ้ามีโอกาสได้เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับ Joy & Coin มันจะสามารถได้รายได้จริงๆหรือเปล่า
ครับผมอยากฝากบอกนะทางบ้านนะครับที่นี่มันเป็น ทุกอย่างเขาคิดไว้ให้หมดแล้วครับจอยคอยคิดไว้ให้หมดแล้วเหลือแต่ตัวเราเท่านั้นเองนะครับยังไงก็สำเร็จท่านประธานบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะให้คนที่มีความรู้มีการศึกษา และมีรายได้สูงๆ
ค่ะ
แต่ท่านออกแบบแผนมาเพื่อให้ใครก็ได้
ค่ะ
ที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษาแต่สามารถสำเร็จได้กับจอยแอนคอยซึ่งท่านคิดไว้หมดแล้ว แค่เราไม่ล้มเลิกนะครับรับรองครับ
ค่ะ
ไม่มีวันล้มเหลวกับจอยแอนคอยครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้พี่ประภาสนะคะฝากเบอร์โทรศัพท์สักนิดหนึ่งถ้าใครอยากจะเข้ามาร่วมทำธุรกิจนะคะกับ Joy & Coin กับพี่ประภาสหรือว่ามีอะไรอยากจะสอบถามข้อมูลสามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ไหนคะ
ครับ ครับ086ครับ
ค่ะ
318 4728
ค่ะ 086318 นะคะ 4728 นะคะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้นะคะรันก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ประภาสมากๆเลยที่มาให้ความรู้ต่างๆนะคะกับเราทุกคนเลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะจริงๆนะคะรันอยากจะบอกว่า Joy Coin นะคะถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งเขาเรียกว่าสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมได้อย่างแท้จริงเลยเรียกได้ว่าไม่จำกัดวัยไม่จำกัดเลยว่าคุณจะเป็นเพศหญิงเพศชายรวมถึงไม่จำกัดคุณวุฒิเลยไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเรียนสูงหรือไม่จบอะไรเลยก็สามารถทำได้เหมือนกันที่นี่เลยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
Joy Coin ค่ะวันนี้นะคะอยากให้คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมได้เลยนะคะรายการดีๆแบบนี้ค่ะเจาะลึกความสำเร็จนะคะหลายช่องทางด้วยกันถ้าจะติดตามชมนะคะผ่านช่องทางของกล่อง PSI นะคะสามารถติดตามชมได้ที่ช่อง 112 ค่ะถ้าติดตามชมนะคะผ่านช่องทางกล่อง GMMZ นะคะสามารถติดตามชมได้ที่ช่อง 261 นะคะในรายการเจาะลึกความสำเร็จนะคะต้องบอกเลยว่าช่องของเราชื่อช่องนะคะ JCTV นั่นเองนะคะและสามารถติดตามชมได้นะคะที่ www.jctvthai.com ค่ะวันอังคารค่ะ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มและทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งค่ะวันนี้นะคะรันแล้วก็พี่ประภาสต้องขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ